หายค้างยัง หายค้างยังครับ ฮัลโหล มีคนอยู่ไหมครับ
Enemies ahead!
ตายไหมเนี่ย stream ก็ห่วง stream ก็ห่วง เกมก็ห่วงดีนะ ตายไหม ข้างหลังมีอีกเหรอ โอ้โห ทุเรศ ยิงตั้งนาน เพื่อนรัด ยิงตั้งนานแต่ไม่ตายเพราะกระสุนหมดก่อน เพื่อนรัดซะนั่นอดคิวเลย อะไรวะ เอาใหม่เอาใหม่ตั้งใจแล้วเรื่องคือ ไม่แน่ใจว่า stream มันใช้ได้หรือเปล่าก็เลยหันดู สับสนไปหน่อย น้องแนนยังอยู่ไหมเนี่ย น้องแนน มีตัว ได้ยินเสียงเท้า เพื่อนฆ่าละ เราก็ว่าทำไมเราพูดไปไม่มีคนตอบ อ๋อ เราลืมเปิดไมค์ แล้วพออีกครั้งหนึ่งเปิดไมค์เรียบร้อย ได้ยินเสียงเรียบร้อย เราก็ว่ามันไม่มีคอม ทำไมไม่มีคอมเมนต์หน้าจอ อ๋อ มันหลุดไปใช่ไหม อันนี้มาแล้วใช่ไหม เข้าไงวะ ไม่มี stick bomb แนนบอกสวัสดีลุงใช่ไหม รู้ได้ไงว่าเราเป็นลุง เขายิงกันอยู่ตรงไหน อ๋อ ยิงกันอยู่ตรงนู้น โห ทีบอทเข้า ไอ้ทีคนก็หาเรา โอ้โห ดูเขายิงกัน ยิงกันไปว่าเล่นเราไม่ได้ยิงสักตัว ไม่มีสโคปเนี่ย หาไม่ตัวไม่เจอ อะไรเฮ้ย M4 เหรอ M4 แล้วกัน โอ้ M4 ไม่มีกระสุน บ้าบอจริงๆ วิ่งไปก่อนแล้วกันค่อยว่ากัน วันนี้อาจจะดูเหงาๆนะครับ เพราะว่า แอบมาเล่นเซิร์ฟ beta เพื่อทดสอบระบบ เซิร์ฟปกติมันสนุกก็จริง มันเดือด ก็จริง แต่ว่าบางทีมันเดือดไปหน่อย มันหันดู stream ไม่ทัน แล้วผมยังเป็นมือใหม่สำหรับการ stream ด้วยก็เลย มา test stream ที่เซิร์ฟ beta ก่อน ฝึกเล่นแบบ ฝึกแบบเขาเรียกอะไรอะฝึกเล่นแบบ stream ไปด้วยอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ ฝึกเล่นไปด้วย stream ไปด้วยอย่างเงี้ย แล้วก็ ฝึกเช็คระบบ test ระบบด้วย ไม่มี scope เลย เขาบอกหายไปไหนนะ เมื่อกี้พี่หลุดครับ พี่ลอง
Awesome.
เอาเข้ามาใหม่ละ M4
I'm out. Need ammo.
M4 มีกระสุนไหมมีกระสุน30 นัด SK คุ้มไหมเนี่ย เอา M4 ไปเล่น สโคปก็ไม่มี คูณ2เหรอ หรือว่า red dot คูณ2โอ้ของเยอะแยะเลย เพื่อนพามาเอาของด้วยสุดยอดเลย
I need consumables.
ตอนแรกมีคนดู ตอนนี้คนหายไปแล้ว เพราะว่าเราหลุดไปแล้วเขานึกว่าเราตัดสัญญาณหรือจบแล้วมั้ง ของนะ อ๋อกระสุน เบอร์4นี่เป็นพี่เลี้ยงใช่ไหม ยิงมันไปยิงมันไปยิงมัน ดูซิเราจะมองเห็นตัว ศัตรูไหม
I need consumables.
ไหนอะเมื่อกี้มันยิงอยู่ตรงไหน ข้างหลังเหรอ โอ้ภูมิใจจัง เลย
I need a side scope.
ภูมิใจจังเลยยิงบอทได้ตั้งตัว เขายิงกันอยู่ตรงไหน อ๋อนี่เหรอ ดับไหม ทีนึง ดับ
Help!
โอ้โห ทีนึง ดับป่ะ
Help!
ทีนึง ดับป่ะยังไม่ดับอีกเหรอวะ ดับสิ เฮ้ยยังไม่ตายอีกเหรอวะ อ๋อหรือตายแล้ว โอเค โอ้ยิงหลายนัดมากกว่าจะตาย scope เรามันใกล้เกินไปด้วยไง ถ้า scope เราสักคูณ4แจ๋วเลย เห็นชัด เมื่อกี้มันแค่คูณ <coughs> เมื่อกี้มันแค่คูณ2มันเลยมองไม่ค่อยเห็น
Help!
ใครเรียกให้ช่วยเห็นนะ เบอร์ไหนเรียกให้ช่วย เบอร์
4号3号，我被堵在里面了，你们拿那个黏连炸弹来救我一下行吗？我被堵在矿洞里面了，你们到我的位置，你们到我的位置把那个炸一下，你们到我的位置，
2เหรอ เบอร์2 เบอร์2 พูดอะไรวะ
你们到我对面，
ใจเย็นเบอร์2
炸一下救我一下。
ค่อยๆพูด โอ้โหเบอร์2พูดอะไรเอ้าเบอร์2บอกให้ช่วยใหญ่เลยเว้ย ไหนวะ อ๋อ ออกไม่ได้ โอเค เข้าใจแล้ว เขาออกไม่ได้ เขา เข้าถ้ำฝั่งหนึ่ง แล้วมาออกอีกฝั่ง แล้วมันออกไม่ได้ เพราะไม่มี stick bomb ก็เลยขอเขาช่วยเหลือจากเพื่อน โอเค เข้าใจแล้ว
Fall back to safe zone. Awesome.
ยิงเก่งจัง ทำไมเรายิงได้ตัวเดียวเอง อยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะ ไม่ได้ยินเสียงอยู่ทางเนี้ย มีบอทเข้าด้วย สงสัยเราจะยิงได้แต่บอทนั่นแหละ คนเราคงยิงไม่ได้ หืม หืม หืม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  เฮ้ยเฮ้ย มีตัวอื่นเหรอ มีตัวอื่นแจมเหรอเดี๋ยวก่อน มีตัวอื่นแจมเหรอเมื่อกี้เพราะว่า ระหว่างที่เราซ้ำบอทเมื่อกี้อยู่เหมือนมันมีกระสุนผ่านหน้าเราไปแล้วก็ เลือดลดนิดนึงอ่ะ ยิงจะฝั่งไหนวะ มีคนเข้าเหรอหรือไง
Let's go. Let's go.
เพื่อนบอกให้ let go let's go it now let's go it ใครมันก็ขยันเคาะจัง ใครมันก็ขยันเคาะจ้า เปลี่ยนปืนดีไหมเนี่ยรู้สึก ไม่ค่อยถนัดกับปืน M4 ในแมปนี้เลย
Awesome.
นี่ดีกว่า M249 ดีกว่า ดูจากเสียงชักแม็กแล้วก็โห ดูจากเสียงชักแม็กและอลังการ ยิงใครวะ ยิงใคร เฮ้ย เฮ้ยเขายิงใคร มองไม่เห็นวะ เขายิงใคร ทำไมเรามองไม่เห็นวะ โอ้ไร้สาระจริงๆ กูก็ว่ายิงใคร เดี๋ยวกูก็เอาสติ๊กบอมยัดแม่งอ่ะเดี๋ยวกัน ไอ้เบอร์สองนี่แม่งบ้า อยากได้ไหมเหรอ เอาไป
Marked a location.
บ้าบอคอแตก แล้วก็นึกว่ามันยิงใครยิงเป็นเรื่องเป็นราว เราก็ว่ามันยิงใครยิงเป็นเรื่องเป็นราวที่ไหนได้มัน ยิงพวกเดียวกันเองบ้าป่ะ ประสาทจริงตัวเธอ โอ้ ในเมืองมีคนปะเนี่ยเหมือนจะมีนะเนี่ย นี่ไง
Watch out!
ตอนแรกมันมีอยู่ตรงนี้แต่ว่ายิงพลาดไปมันน่าจะหลบเข้าไปในโกดังแล้ว
Watch out! Enemies ahead!
นี่ไงเจอแล้ว โอ้โหแม่นมาก นกล่วงกระจาย ตอนเนี้ย นี่ไง ยิงทีนกล่วงกระจาย ข้าแน่ อย่ากระโดด เล่นเล่นดีๆลูกอย่ากระโดด เพื่อนถมเลย2ตัว จะไปรอดได้ไง เฮ้ยเหมือนวงจะบีบไปก่อนดีกว่า อะไรน้องแนนมาแล้วโอเค เมื่อกี้พี่หลุดไปครับขอโทษทีครับ เมื่อกี้พี่หลุดไป น้องแนนบอกมาละว่างั้น พี่ได้ยินเสียงเท้าอยู่นะ ไม่รู้หลอนไปเองไหม
Search for vehicles.
ก็ว่าอยู่หายไปไหนอ๋อใช่พี่หลุดไปครับ พี่ก็คุยคนเดียวตั้งนานแต่ stream หลุดไปไม่รู้ตัวเลยหันมาดูทีเอ้า stream หลุด ตอนแรกก็พูดคนเดียวตั้งนานแต่สุดท้ายลืมเปิดไมค์ก็ว่าไม่มีใครคุยก็ว่าไม่มีใครคอมเมนต์ไม่มีใครคุยด้วย พอเปิดปุ๊บโอเคน้องแนนบอกได้ยินแล้ว แล้วพอเมื่อกี้คุยอยู่ stream หลุดไปไม่รู้ตัว ก็ว่าอยู่คุยเล่นไปด้วยคุยไปด้วยทำไม เหมือนไม่มีข้อความแจ้งเตือนในเกม พอเปิดมาดูอีกทีหนึ่ง เอ้า stream หลุดแต่ตอนนี้มาแล้วเนาะ น้องแนนบอกว่าคุยคนเดียว ใช่เลย ฝากน้องแนนกดไลค์ด้วยนะครับแล้วก็ฝากแชร์ฝากกดไลค์ติดตามเพจด้วยครับ ฝาก live stream แชร์ stream แล้วก็ฝากกดไลค์ติดตามเพจด้วยแล้วก็ ในอนาคตจะ stream เรื่อยๆครับแต่ตอนนี้ฝึกซ้อมอยู่ครับเพราะว่า เพิ่งมือใหม่หัด stream เขายิงอะไรกันเนาะเราก็มองอยู่ไม่มีสักที มันเล่นอะไรกันดูดิแกล้งกันเองดูดิบ้าบอ เอามันเล่นซะเพื่อนตายเลยดูดิ มีแต่กลุ่ม Free Fire อ๋อ ไม่เป็นไร ครับ
Let's go!
ก็แค่เข้ามาชมก็ดีใจแล้วครับ แค่เข้ามาชมก็ดีใจแล้วแค่เข้ามาคอมเมนต์ก็ดีใจแล้วครับ
I got supplies!
ศัตรูมันเหลืออยู่ตัวหนึ่งไม่รู้หายไปไหนหาไม่เจอวิ่งวนอยู่นานแล้วเนี่ย เอาละวงบีบ จะอยู่ข้างบนแน่นั่นไงเจอแล้ว เจอแล้วเจอแล้วเพื่อนยิงแน่เลยกูอดยิงแน่เลย เพื่อนอย่าเพิ่งยิงให้กูยิงเพื่อนเพื่อนเพื่อนขอยิงโอ้ยตกเขาตกเขา โอ้ยอยากยิงจัด นี่ไงเจอแล้วเจอแล้วอยู่กับเรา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 อยู่ในนี้อยู่ในนี้ อยู่ในนี้ใช่ไหม ใช่ไหม อยู่ในนี้อยู่ในนี้ อยู่ในนี้หรือเปล่า ไหนอะ อยู่ไหนอะ เนี่ยรอยเท้ามันขึ้นตรงเนี้ย เนี่ยรอยเท้ามันขึ้นตรงนี้แต่ตัวจริงอยู่ไหนอะ อะไรเนี่ย เนี่ยดูดิรอยเท้ามันขึ้นแต่ว่าไม่เจอตัว คือยังไงวะ อะไรอะรอยเท้าขึ้นอะเนี่ยดูดิเห็นรอยเท้าไหม เห็นไหม เห็นไหม เนี่ยเห็นไหมเนี่ย เนี่ยดูดิ รอยเท้าขึ้นว่าอยู่ตรงนี้แต่พอหันไปไม่มีตัวบ้าบอ หลอนนะเนี่ยยังไง ดูไม่เป็นอ๋อเขาบอกดูไม่เป็น สงสัยจะใช่ ก็ทำไมอ่ะมันมีรอยเท้าขึ้นอ่ะแต่ทำไมมันไม่มีตัว เนี่ย ดูดิแล้ววงเหลือแค่นี้มันก็มีแต่พวกกันเองแล้วเนี่ยศัตรูไม่มีเลยเนี่ย ดูดิ วงแคบกระจิ๋วเดียว เอ้า วงแคบกระจิ๋วเดียว ไหนวะ วงแคบกระจิ๋วเดียวไม่มีที่จะยืนไม่มีที่จะเดินแล้วเนี่ย และที่วิ่งวิ่งอยู่นี่ก็มีแต่เพื่อนไม่มีศัตรูเลย สักตัวเดียวแต่ทำไม ในแมปมันโชว์ว่ายังเหลือหนึ่งตัวแปลกมากเลย แล้วเมื่อกี้พี่เห็น รอยเท้าขึ้นรอบตัวพี่เลยแต่พอพี่ยิงพอพี่หันไปไม่เจอ อะไรวะ แล้วตกลงเราจะยิงใครเนี่ยทั้งนั้นอะ เฮ้ย ตกเขา โปรคืออะไรหมายถึงว่าไอ้คนนั้นมันใช้โปร เหรอ
Bring up voice chat.
ดูดิ
最后一个人在地洞里面，
เนี่ย
最后一个人肯定在地洞里面。
ดูดิวงขนาดเนี้ยไม่มีคนอ่ะ เนี่ยดูดิมีอยู่แค่เนี้ยเนี่ยดูดิ เนี่ยเห็นไหมเนี่ยเห็นไหม เนี่ยเห็นไหม อะไรวะ โอเคครับไปกินข้าวแล้วโอเคขอบคุณครับไว้มาใหม่ครับน้องแนน น้องแนนบอกไปกินข้าวแล้วโอเค ดูดิวงเหลืออยู่แค่เนี้ย ดูดิวงเหลืออยู่แค่เนี้ยไม่มีที่จะนั่งที่จะยืนแล้วแต่กลับ ไม่เจอศัตรู งง คืออะไรอ่ะ แล้วจะชนะยังไงอ่ะ อะไร ดูดิ วงเหลืออยู่แค่นี้มีที่ยืนอยู่หินก้อนเดียวเนี่ย และที่ยืนอยู่นี่ก็มีแต่เพื่อนเนี่ยไม่มีศัตรูสักคน แต่ทำไม ระบบมันยังขึ้นว่ารอดอยู่4ก็หมายถึงว่า เราแล้วก็ศัตรูอยู่เรา3และศัตรู1แต่มันไม่มีศัตรูอ่ะ อ้าวเฮียละ อ้าวเฮียละกูมีที่ยืนอยู่แค่นี้เอง ปั๊มยาก่อน อ้าวอ้าว อ้าว อ้าวอ้าว อ้าวยังไงอ้าวชนะ <laughs> ชนะแบบงงๆ อะไรของแม่ <laughs> ชนะแบบงงๆ
Victory belongs to us.
ชนะแบบงงๆ โอเค เดี๋ยวเราสิ้นสุดการ test ก่อนแล้วกันเนาะ อันนี้เราอยู่ในเขาเรียกว่าอะไรอะ ในเซิร์ฟ beta test อยู่ครับ